พูดกันภาษาชาวบ้านพี่ก็คือกระดูกเศษกระดูกที่เผาหลวงพ่อกันนะครับหลวงปู่ท่านได้รับถวายมาส่วนมากลูกศิษย์จะได้รับถวายมาจากหลวงพ่ออั้นนะครับหลวงปู่ศรีปู่ดู่เป็นศิษย์ในสายของหลวงพ่อกันนะครับ
โอ้โห โอ้โหนี่เพิ่งรู้นะ
หลวงปู่ดู่เอามาผสมสร้างพระครับ
อย่างวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่เนี่ยเริ่มที่โลหะแต่จบที่ผง
พุทธคุณ
อืม
ได้หมด
เคยฉีดยาไม่เข้าก็มีครับโดนยิงไม่เข้าก็มีแต่เราพูดอย่างเงี้ยมันจะเหมือนโม้กันอุบัติเหตุทางรถยนต์อะไรเงี้ยหมากัดเงี้ยครับ
อ่า ครับ
มีหมดพี่
คุ้มกันได้หมด
จริงๆแคล้วคลาดปลอดภัยผมว่าโอเคพี่
ทางกรรมการวัดคิดว่าไม่น่าจะมีผู้จองจนครบแน่ก็เลยขอหลวงปู่ดู่ท่านลดจำนวนการสร้างหลวงปู่บอกไม่ต้องลดจำนวนการสร้างเดี๋ยวก็จะมีคนเอาไปจนหมดใครที่ใช้เหรียญเนี้ยต่อไปจะมีสตางค์
ทำเป็นที่ระลึกของในหลวงกับพระราชินีครับแล้วมวลสารที่ใส่คือดีที่สุดที่มีอยู่
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจาก KongkapanStore นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ เอฟ ซี เข้ามาที่ ไลน์ แอดบางอ้อหรือตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือ KongkapanStore ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ
เอาละครับมาถึงช่วงวัตถุมงคลของวัดสแกวันนี้เราอยู่กับพี่โยแล้วก็พี่ธนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้พี่แท่งครับ
ครับ
สองท่านนี้จะมาให้ความรู้เรา
ครับ
นะฮะเกี่ยวกับสิ่งที่พี่แท่งชื่นชอบ
ครับ
นะครับก็เป็นลูกศิษย์เอกเลยของวัดนี้
สองคนนี้ทำงานร่วมกัน
ครับ
ครับ
นะครับ เผยแผ่บารมีของหลวงปู่
ครับ
ครับพี่
นะฮะของวัดสแกทั้งหมดเลย
ครับผม
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วโอ้โหมีหลายพิมพ์
ครับ
เยอะมากพี่
เยอะมาก
แต่วันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นพิมพ์ที่เรียกว่าประชาชนนิยม
พิมพ์นิยม
อ่าตอนนี้กำลังเป็นที่ฮอตฮอตมาก
นะครับนักสะสมชอบ
เอายอดนิยมมาเลย
ฮอตมาก
เอา
ครับผม
ยอดนิยมเลยครับ
มีอะไรบ้างครับว่าเลย
เริ่มจากตรงนู้นก่อนเลยครับพี่
มาครับคุณธนะครับ
อ๋อได้ครับ
ครับ
นู่นนะฮะตรงนี้ก่อน
เชิญครับ
เริ่มจากองค์
เลยฮะ
ภาพใช่ไหมเอาภาพก่อนเลย
ภาพก่อนไหมภาพ
อ่า
นั่นภาพอะไรธนะฮะ
ต้นฉบับนี่คือภาพหลวงพ่อกัน
อันนี้เป็นภาพภาพหลวงพ่อกลั่น
เป็นอุปัชฌาย์ครับ
ยกโชว์หน่อยครับนี่นี่นี่
โหนี้คลาสสิก
ซึ่งถือว่าเป็นพระอุปชาของ
พระอุปัชฌาย์เป็นอาจารย์ครับ
นี่
นะฮะทั้งหลวงปู่ศรีหลวงปู่
หลวงปู่ดู
อ่าองค์นี้นะครับเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ
ดู
ครับ
ตรงกลาง
นะครับองค์นี้เป็น
หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ
หลวงปู่ศรีครับ
หลวงพ่อศรี
องค์นี้พ่อใหญ่ครับ
ฮะ
ที่เป็นลูกศิษย์อันนี้ก็เป็นอ่าพวกเจ้าวาดวัดสแกนะครับพ่อหารพ่อแด่เป็นคู่สวดครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อืม
เอาง่ายๆเลยฮะ เฉพาะรูปกับกรอบนี้ ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ก็มีคนเคยมาให้สามแสนพี่ไม่ได้ขายไป
โอ้เกือบหลุดมือ
หายากมากครับ
แค่ภาพนะฮะแค่ภาพ
หายากมากครับ
original นะภาพนี้ original
อ่าเป็นต้นฉบับครับ
พี่โยได้มาไงรูปนี้
ผมเช่าจากบ้านลูกศิษย์รุ่นเก่าครับ
อ๋อก็คือเป็นบ้านคนเก่าคนแก่ของ
บ้านลูกศิษย์ที่วัดสแกเราเนี่ยครับ
ของคนที่นี่
ไปไปมาๆนี่นะภาพนี้กับหา
ใช่ครับ
หายากหายาก
ยากกว่า เหรียญอีกนะบางครั้งนะ
ไม่เหรียญอาจจะมีเยอะภาพอาจจะมีภาพสองภาพเพราะมันบุบสลายนี่ก็ปวกกินไปเยอะเลยพี่
นั่นน่ะสิ
ครับครับ
อืม
อืม
ครับผม
เอาละครับมาถึงวัตถุมงคล
นะครับ เหรียญ
top top เลยเสี่ยมา
เอา
top top
อ่า
อ่ะพี่ธนะเชิญฮะ
เลย
องค์แรกนะครับเป็นขุนแผนอ่าจริงๆหลวงปู่ดู่ทำขุนแผนไว้หลายรุ่นแต่ว่าขุนแผนรุ่นนี้ก็เป็นขุนแผนเรียกว่ารุ่นที่นิยมที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเขาเรียกขุนแผนอัฐิหลวงพ่อกลั่นครับสร้าง
อัฐิหลวงพ่อกลั่น
อ่า
คือพูดกันภาษาชาวบ้านพี่ก็คือกระดูกเศษกระดูกที่เผาหลวงพ่อกันนะครับหลวงปู่ท่านได้รับถวายมาส่วนมากลูกศิษย์จะได้รับถวายมาจากหลวงพ่ออั้นนะครับหลวงปู่ศรีปู่ดูเป็นศิษย์ในสายของหลวงพ่อกันนะครับ
โอ้โห โอ้โหนี่เพิ่งรู้นะ
ครับ
หลวงปู่ดูเอามาผสมสร้างพระครับแล้วก็มีพิมพ์สมเด็จด้วยที่ผสมนะครับ
ครับ
นะครับมีพิมพ์ขุนแผนมีพิมพ์สมเด็จ
พี่แท่งต้องมี
ต้องมีใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเป็นศิษย์ปู่ดูนะ
ต้องมีครับคู่ควรมากพี่
นี่มีอัฐิหลวงพ่อกันอยู่ในนี้นะ
ลุง
ครับ
พี่เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยอะไร
ทุกวันนี้ผ่อนเขาอยู่ นี่ขนาดเพิ่งเริ่มเล่น
มีเยอะมาก ฮะ
นะถ้าคนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า beginner
ฮะ
เพิ่งหัดเดิน
โอ
ฮะ
ยังเหนื่อยเลย
้ แต่แต่เพิ่งหัด
แล้วถ้าไปถึงเนี่ย
แต่หัดเดิน
นี่ปริญญาเอกแน่เลย
ไม่ไม่
แต่พี่ได้ของแท้ๆไปไง
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ
ถูกไหมล่ะ ใช่
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าไปรุ่นนี้สงสัยต้องอยู่วงการสัก
มี
ยังไม่พอพี่เรายังมี
สามสิบปี
ขุนแผนนะตรงนี้
รุ่นที่เด็ดๆขึ้นมาอีกพี่
เดี๋ยวสิเรายังเรายังไม่ได้ทราบเลยว่า
ขุนแผนขุนแผน
ครับ
ครับ
ถ้านักสะสมต้องการจะหาในรุ่นนี้ขุนแผน
มีน้อยองค์มากครับพี่หนุ่มอ่า
มีน้อยมากราคาประเมินไม่ได้หรือไงฮะ
ผมว่าน่าจะหลักสิบราคาเท่าไหร่ครับเสียตอนนี้
หลักสิบ
ผมว่าราคา
ไม่น่าถึงร้อยองค์พี่
ถ้าเป็นพิมพ์เล็กน่าจะอยู่ห้าหมื่นบวกลบ
ขุนแผนเนี่ยนะฮะ
ครับขุนแผนพี่
ถ้าพิมพ์ใหญ่ถึงแสนครับพี่
เออครับผม
โอ้ ไหวนะ
แต่ว่าบางทีบางจังหวะมันหาของไม่ได้
มันไม่มีหมุนเวียนพี่มันไม่มีหมุนเวียนครับ
อืมอืมแต่ว่า
พุทธคุณเหรอครับพุทธคุณ
อืม
พุทธคุณหลวงปู่ดู่นี่จะ
ขุนแผนนี้
จริงๆมีครบมีครบทุก
เมตตานะ
เมตตาแคล้ว
ด้านพี่เมตตา
เมตตา
คลาด
แคล้วคลาดค้าขายคือเคยฉีดยาไม่เข้าก็มีครับโดนยิงไม่เข้าก็มีแต่เราพูดอย่างเงี้ยมันจะเหมือนโม้กันอุบัติเหตุ
ได้หมด อ่า
ครับ
ทางรถยนต์อะไรเงี้ยหมากัดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มีหมดพี่
คุ้มกันได้หมด
จริงๆแคล้วคลาดปลอดภัยผมว่าโอเคพี่
อ่าขนาดนั้น
ในพุทธคุณ
แล้วทำไมทำไมถึงวันนี้ถึงเลือกเลือกองค์นี้เป็นองค์แรกในการพูดถึง
เพราะว่าผมเคยได้ยินมาบ่อยครั้งนะครับ
ครับ
อย่างวัตถุมงคลหลวงปู่ดูเนี่ยเริ่มที่โลหะแต่จบที่ผง หลายๆคนชอบ
แปลว่าอะไร
อ่า
เริ่มที่โลหะศึกษาที่โลหะก่อนครับคือมันจะง่ายในการศึกษาคือเหรียญ
อ่า
อ่า
รูปหล่อเหรียญปั๊มมันมีตำหนิในแม่พิมพ์อ่าดูง่าย
ครับ ดูชัด
พอมีความรู้ในเหรียญแล้วอะไรแล้วถึงจะมาขยับเป็นเนื้อผง
อื
เนื้อผงจะดูยากกว่าพี่
อืม ดูยากดู
ม
มันคือมันพิมพ์ก็ไม่ชัด
ยาก ครับ
การสร้างคือมันต้องเข้าใจวิธีการสร้างเนื้อหามวลสาร
ครับ
ครับ
พิมพ์เดียวกันที่ไม่ใช่อัฐิหลวงพ่อกันก็มี
อ่า
ครับ
มีการขายที่ผิดเนื้อราคา
อืม
ครับ
ก็ผิดราคาครับ
ครับ
ครับ
ก็เลยเลือกนำมาให้ชมกันเป็นองค์แรก
ได้นะได้
เพราะเป็นของหายากมากๆครับ
โอ้โห ไม่นี่ได้ยินยังสะดุ้งเลยนะว่าโอ้โหมีอัฐิหลวงพ่อกันอยู่ข้างในแล้ว
แพงจริงพี่
อุ้ยแล้วแล้วปล่อยเปลือยไม่ไม่ล้อมอย่างนี้ไม่ไม่ไม่กลัวชำรุดเหรอ
ปกติเขาไม่ให้ใครจับครับพี่เนี่ยจับเป็นคน
ไม่สึก
อ้าว
แรก
เหรอครับผมพี่วางเบาๆพี่วางเบาๆ
เอาผมพูดเล่นผมพูดเล่น
พูดเล่นครับพี่
วางเบาเบาๆเออ
พี่แจ้งผมพูดเล่น
เออ
เข้าใจเข้าใจ
บางมาก
เออ
บางมากนะเนี่ย
ซึ่ง ซึ่งเป็นผงอ่ะเราไปจับโดนเหงื่อโดนอะไร
ปกติพี่ปกติพระผงนะครับเหมือนอย่างของพี่ควรใส่ตลับนะ
ฮะ
ครับ
ครับไม่ควรเลี่ยม
ฮะ
เลี่ยมพลาสติกอะไรเงี้ยพี่เวลาพลาสติกหมดอายุนะครับไปแกะไปอะไรเงี้ยเนี่ยต้องเราโอ้แตกก็เยอะพี่เคยแตกก็เยอะ
ตรงแกะ แตกไหม
ต้องฝีมือ
ต้องลักษณะเนี้ยพี่ต้องโอ้ฝีมือบางทีกาวมันติดพี่
อ๋อ
ไม่ได้
เลี่ยมเลี่ยมแล้วต้องเลือกแล้วก็ต้องเลือกไปเลย
คือบางทีมันยากพี่แล้วถ้าช่างช่างไม่เก่งเนี่ยเราจะลำบาก
จะทองจะเงินจะอะไร
แล้วเราจะขึ้นคอยังไงล่ะครับ
พี่ก็ใส่ตลับก็ได้พี่พี่ใส่อาบน้ำทุกวันไม่ได้ใส่อาบน้ำถูกไหมครับ
ใส่ตลับเป็นกล่องอะนะ
ต้องถอด
ไม่ตลับแบบนี้ลักษณะเนี้ยครับตลับเงิน
ออกแบบนี้แต่ไม่ต้องไปเลี่ยมอัดกรอบ
กันน้ำกันน้ำ
ถ้าอัดกรอบ
แต่ทางที่ดีถ้าพระผงนิมนต์ออกก่อน
ควรเป็นโลหะ เพราะอาบน้ำอะไรบางทีพี่มันกระแทกได้อะไรได้ครับ
อืม ใช่ใช่ถูกผงโดนน้ำ
แล้วผมแนะนำนิดนึงอย่าไปแอบเก็บแขวนไว้เนี่ยลืมทันที
ครับ
อืม
เวลาพี่
วางชัดๆเลย
อ่าต้องวางกับกุญแจรถ
กลางห้องกลางบ้าน จะได้เห็น
เดี๋ยว
เพราะไม่งั้นลืมลืมหลายคนบางคนนะฮะอยากไป
โอ้เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ไปเนี่ยอย่างพักโรงแรมครับ
พัก ไปพักลงโรงแรมเนี่ยออกปุ๊บหายกลับไปไม่เจอแล้ว
ใช่ เออเออเออไป
พระต้องวางกับกุญแจรถครับพี่
เออ
ล็อกไปไม่ได้
แล้วอย่าไว้ในรถ
แต่ไว้ในรถ
ล้างรถปุ๊บเด็กรถ
ไม่ได้เลย
ไม่เห็นครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
เดี๋ยว
ไม่
ไปพักโรงแรมพี่ไปพักกับใครพี่ไปพัก
มันแล้วแต่วันดิ
อ๋อโอเค
เออบอกไม่ได้มันแล้วแต่
ครับพี่ขอโทษที่ถาม
พี่เรื่องจริงครับพี่
ไม่ค่อยได้นอนบ้านหรือเปล่า
แม่มาซะเร็วเลย มาซะเร็วเลยวับ
ก็ไม่ค่อยได้นอนบ้าน
อ่า
ต่อไปครับ
กันอย่างนี้
เหรียญที่สองเป็นเหรียญเศรษฐีทองคำครับ
ครับ
ชื่อชื่อคำว่าเหรียญเศรษฐีครับ
นี่ไง เป็นร้าน
เศรษฐีทองคำเหรียญนี้
เนื้อทองคำครับ
นี่เป็นหนึ่งในห้าสิบหกเหรียญสร้างทั้งสิ้นห้าสิบหกเหรียญเหรียญเศรษฐีทองคำก็จะต่อโค้ดสองโค้ด
สองโค้ดครับ
แล้วก็เป็นเหรียญที่หลวงปู่ดู่จารทุกเนื้อหลวงลุงดำจะท่านจะได้รับมอบหมายจากหลวงปู่ให้จารแต่ว่ายกเว้นเนื้อทองคำ
เนื้อทองคำเพราะท่านชราภาพมากพี่ปีนั้นปีสามหนึ่งก็แปด
เนื้อเดียว
ทองคำเลยไม่ได้จาน
สิบสี่
อ่าหลวงปู่ดู่จารครับ
หลวงปู่ดูจานครับปกติทองแดงอ่ะจะเป็นหลวงดำจานเป็นศิษย์หลวงปู่จานครับ
อ๋อลืมดูจานหมด อ๋อ ครับ
ครับ
เพราะว่ายังแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เหรียญนี้ก็สร้างห้าสิบหกองค์
ห้าสิบหกเหรียญครับ
มี
เหรียญนี้ที่เอามาโชว์ก็จาน
จานครับจานหลวงปู่
จานครับ
อยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะ
ชมซิชมซิ
อยู่ด้านหน้าครับ
มีมีแค่ห้าสิบหก
ด้านหน้าครับพี่ส่องได้ครับ
เอาแขกรับเชิญ
เหรียญนะ
อ่า
แล้วชื่อเนี่ยเป็นมงคลมากเลย
ครับพี่ขอครับ
วางนี้นะ
ครับผม
เศรษฐี
ไม่เดี๋ยวมีที่มา
ผมจะดูตรงไหนล่ะ
ดั้งเดิมไม่ได้ชื่อเศรษฐี
จริงๆ
นี่ก็จะมีโค้ดตรงนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อนี้เหรอพี่แท่ง
โค้ดดูโค้ดนะฮะ
อ่ามีรอยจานนะครับ
ฮะ
สองห้าสามหนึ่ง
อ่าสร้าง
ครับผม
นั่นไง
ปีสองห้าสามหนึ่งครับ
มีชอช้าง
ครับ
อ่าเหมือนชอช้างโค้ดจะเหมือนชอช้างครับ
โอ้โค้ดจะเหมือนชอช้าง
โค้ดจะต่อสองตัวครับ
อ่าใช่ฮะตัวหน้าเหมือนแปดเหมือนเลขแปด
มีสองข้างครับ อ่ามีคล้ายๆครับ
ครับ
วิ่งอีกแล้ว
แล้วตัวหลังก็เอ่อชอเหมือนชอช้าง
ที่ให้หวยใช่ไหมฮะ
เออไม่ใช่ดูดูเอ่อบาร์โค้ดอพศสองห้าสามหนึ่ง
อ๋อพศใช่ไหมครับพศ ใช่ครับ
ฮะ
ไม่กล้าทำเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเหงื่อ
ตอนนี้ ตอนนี้เขา แลกเปลี่ยนกันอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณสักปีที่แล้วอ่ะต้องล้านต้นๆแต่ปีเนี้ยราคาปรับขึ้นมาเกือบสองล้านแล้วครับ
ที่เราดูในตู้ใช่ไหม
จบรายจบรายการเราไปมีมีแตะเกือบสองล้าน
ครับ
หมดนะพี่
โอ้โห
ต้องหา
มีวันเดียวหมดแล้วครับ
หมดแล้วด้วย
ไม่มีเงินสองล้านบางทีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีของครับ
ให้นะ
อ่ะ
เพราะมี
เอา
พี่จริงๆพี่
ก็มีห้าสิบหกองค์อะ
มีแค่ห้าสิบหก
มันมีคำนี้จริงๆพี่มีเงินก็ซื้อไม่ได้พี่เพราะเขาไม่ขายให้เรา
ตอนแรก ตอนแรกที่ทำมาห้าสิบหกองค์เหรียญละเท่าไหร่ฮะ
ออกจากวัดถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามพัน นะฮะ แล้ว
สมัยนั้น
สามพัน
สามสิบปีที่แล้ว
ทอง
สามสิบปี
ไม่พี่สามพัน นี่แถมทั้งเงินตะกั่วชุดนะฮะเป็นเซตนะครับเงินตะกั่วน
เอาไปด้วย
เออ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 
วะทองแดง
ทองแดง
เออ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 
ห้าเหรียญนะครับเซตหนึ่งเลยครับ
โอ
ตอน้ชื่อชื่อเหรียญอะไรนะฮะ
เหรียญเศรษฐีครับ
เศรษฐีครับ
ทำไมตอนแรกไม่ได้ชื่อเศรษฐีใช่ไหม
ก่อนหน้านั้นน่ะ
ใช่ครับต้องคุณธนะ
เพราะอะไรครับ
ชื่อแรกชื่อทางการ
เหรียญเศรษฐี ตอนแรกเนี่ยทางกรรมการวัดคิดว่า เอ่อไม่น่าจะมีผู้จองจนครบแน่ก็เลยขอหลวงปู่ดู่ท่านลดจำนวนการสร้างหลวงปู่บอก
อืม
ไม่ต้องลดจำนวนการสร้างเดี๋ยวก็จะมีคนเอาไปจนหมดเพราะตอบใครที่ใช้เหรียญเนี้ยต่อไปจะมีสตางค์อ่าเท่าที่ผมได้ยินมาจะร่ำจะ
จะรวย
จะเป็นเศรษฐี
อาจจะเป็นเศรษฐี
อื ม
ก็เลยเป็นชื่อ
และเป็น
ก็เลยเป็น
ของรุ่นเศรษฐี
ที่มาของเหรียญเศรษฐีครับ
ที่แรกมันจำหน่ายไม่ค่อยได้
ที่เช่า งั้นงี้ที่เช่าไปทั้งห้าสิบหกองค์ห้าสิบหกคน
ก็อยู่กับเศรษฐีพี่
ไม่เศรษฐีได้ไงล่ะตอนนี้ล้านกว่า
ใช่ไหมพี่ล้านสองล้านนะพี่
วันนั้นสามพัน
ใช่
วันนั้นสามพันผ่านไปตอนนี้ล้านกว่าบาท
แค่สามสิบปีสามสิบ
โอ้
สามสิบปีผ่านไป
กว่าปี
ใช่พี่
ครับ
ก็นั่นแหละจึงเป็นที่มาของชื่อรุ่น
ครับ
ว่าหลวงพ่อก็บอกอย่างนี้นะฮะเออ
ใช่ครับเศรษฐีหลวงปู่ท่านว่าครับว่าคือมันขายไม่ได้ตอนนั้นนะครับ
เอาแล้วมีประสบการณ์ไหมว่าห้อยแล้วรวยจริง
อ่า
โอ้อ่าอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะครับลูกค้าได้ไปก็ชีวิตดีขึ้นคือไม่ใช่แค่รวยแต่ว่าชีวิตดีขึ้นในทุกๆด้านแต่ว่าก็ต้อง
เขาศรัทธาด้วย
เหรียญเศรษฐี
ทุกเหรียญของหลวงปู่
ทุกเหรียญของหลวงปู่เลยครับแล้ว
จริงๆวัตถุมงคลหลวงปู่อ่ะ พี่ผมบอกเลยว่าพุทธคุณอ่ะมีครบพุทธคุณนะฮะมีครบก็คือเมตตาค้าขาย
ครับนะเมตตา อยู่ยงคงกระพันนะฮะ
ครับแต่ส่วนมากอยู่ที่ตัวเราพี่
ปฏิบัติ
ต้องเราทำเป็นผู้ทำครับ
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะ
จะถูกหวยพี่ไม่ซื้อหวยเราก็ไม่ถูก
เหรียญต่อไปเนี่ยนะ
อืม
ครับ
เหรียญต่อไปเนี่ย
ครับ นี่นะครับสิบหกองค์
สูงกว่าเหรียญเศรษฐีอีกมูลค่า
จำนวนน้อยมากครับสิบหกเหรียญครับองค์นี้ครับ
องค์ไหนครับ
โอ้แต่ว่าแต่ว่าเด่น
ที่ล้อมเพชรเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ขึ้นมาเลยนะ
อันนี้คือยันดวงเนื้อทองคำสร้างสิบหกเหรียญครับ
ครับ
พี่นุ้ยต้องส่อง
สิบหกเหรียญ
สิบหกเหรียญคือน้อยที่อ่าจำนวนน้อยด้วยมูลค่าเลยสูงมาก
โอ้
ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
เดี๋ยวพี่นุ้ยจะขอไปให้พี่ตั๊กครับองค์นี้ครับ
ครับผม
ครับผม
หลวงปู่ดูยันดวง
นะครับเนื้อทองคำมีสิบหก
ยันดวงทองคำ
ข้างหน้าเป็นหลวง
เหรียญในโลกนี้
สวยมาก
ปู่ ข้างหลังเป็น
ข้างหลังเป็นดวงอ่าเหมือนผูกดวงเป็นทางโหราศาสตร์ที่ดวงเกิดนะครับพี่
สวยมาก
ปีอะไรฮะพี่โย
โอ้
สองห้าสองหกครับพี่
สองห้าสองหกก็โอ้โหก่อน
เก่ากว่าสามเดือนอีก
ก่อนเศรษฐีนะ
ใช่จำนวนน้อย
เมื่อกี้ล้านสอง
ก่อน
พี่ใครจะฟัง
ล้านสามล้านสี่นี่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ
สองล้านกว่าพี่
อ๋อสองล้านมานานแล้วครับ
สองล้านกว่านั้นจำนวนน้อยมากครับ
เบียดเบียดกันมาเลย
สองล้านมานานแล้วเซียนแท่ง
สร้างกี่องค์ฮะอันนี้
สิบหกเหรียญพี่
สองล้านตอนถ้าปีนี้ก็คงต้องปรับขึ้นอีก
คงต้องปรับขึ้นอีก
สร้างแค่สิบหกเหรียญ
สิบหกเหรียญครับ
ทองเงิน
อ่ามีมี
เหมือนกัน
เฉพาะทองเนี่ยสิบหกเหรียญ
มีมีทองคำที่ทองคำทองสิบหกเหรียญพี่เงิน
มีเงินไม่พอพี่เป็นเรื่องวาสนา
เงินนะครับแล้วก็ทองแดง
จากใครจะได้ไปครอบครอง
ผู้หลักผู้ใหญ่เขา
เขาเก็บไว้หมด
ให้เพราะรักกันน่ะ
อืม
โอ้พี่เอาแค่เราหาดูก็ยากครับพี่สิบหกเหรียญพี่ในประเทศไทย
ครับ
ถ้าไม่ดูศักดิ์สิทธิ์
เราดูตรงไหนพี่
หายาก
คงกระพันอาจจะมีโอกาส
อันนี้บารมีเลยนะฮะ
น้อยที่จะได้ดูจริง
ไม่ได้เห็นแล้วครับนะครับมีแค่สิบหกเหรียญ
อยู่ในเซฟหมดฮะ
ได้
ครับ
หรือไม่ก็อยู่ในคอของผู้ใหญ่จริงๆ
โหได้จับ
ครับแต่จริงๆนะถ้าพี่แท่งมีองค์นี้คือจบ
ครบเลย
จบเลยจบ
พี่
เหรียญเดียว
ไม่เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ประทับใจคือเห็นหลวงปู่เต็มๆเลยไง
ต้องขอ
เต็มเต็ม
อ่า
เต็มแบบ
เต็มหน้าเลยนะฮะ
เต็มหน้าท่านเลย
คือเป็นเป็นรุ่นที่หน้าหลวงปู่
อิ่มมาก
ชัดที่สุดเลย
ใช่ครับชัดที่สุดใหญ่ที่มองแต่
ปกติก็จะเป็นนั่งบ้าง
ปกติก็จะเล็กๆเหรียญเล็กๆอะไรครับ
นะอันเนี้ย
ถึงล้อมเพชรเลยนะตรงนี้นะสวยงามมากเลย
สิบหกเหรียญโอ้โห
อ่ะอันนี้สองหกใช่ไหมฮะ
สองห้าสองหกครับ
เอาละครับนี่ฮะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ต่อไหน
สุดยอด
ต่อไปครับอันนี้เหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกฮะ
ครับ ครับ
หลวงปู่ศรีศิษย์พี่
นี่ศิษย์ศิษย์ผู้พี่หลวงพ่อกันนะครับ
เป็นคนที่ท่านหนึ่งที่เก่งมาก
เก่งมากธุดงค์กับหลวงพ่อกันครับ
นี่ฮะอยู่ในภาพนี้
อืม
นี่ครับ
ยัง
พศ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
หนุ่มๆอยู่นะฮะ
สองห้าหนึ่งหนึ่ง
ให้พี่
ชื่อชื่ออะไรพี่อันนี้
ก็เราเรียกเหรียญเสมาครับสอง
รุ่น ออเรียนเสมา
อืมเสมาหลวงปู่ศรี
รุ่นแรกฮะรุ่นอ่ารุ่นแรกสองห้าหนึ่งหนึ่ง
คือเขาบอกว่าหลังจากที่เราได้
เมื่อกี้เองพี่
รู้จักหลวงปู่ดู่แล้วเนี่ย
เอ๊ะ
อ่า
ก็มีพระปิดตาแล้วนี่
จะไล่ลงไปลึกถึงหลวงปู่ศรีอาจารย์เฮง
เมื่อกี้เองพี่สดๆร้อนๆเนี่ย ถูกต้องครับเราคนส่วนมากจะศึกษาหลวงปู่ดู่ก่อน
สวยมากด้วย ครับ
แล้วก็ขยับขึ้นมาหลวงปู่ศรีแล้วก็ไปอาจารย์เฮงพี่ที่วัดสแกเรามีสาม
สะสมสะสม
พี่โย
เกจิ
ไว้
ถามเป็นความรู้
คณาจารย์ครับ ครับ
ตอนที่หลวงปู่ศรีสร้างวัตถุมงคลของวัดสแกเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับหลวงปู่ดู่ด้วยไหม
หลวงปู่ดู่จะอ่อนกว่าพี่แต่หลวงปู่ดู่อาจจะสร้างในเรื่องของพวกเครื่องรางก่อนพี่
อ๋อ
หลวงปู่ดู่สร้างพระครั้งแรกปีสองสี่เก้าสอง สองสี่เก้าสามครับ
ครับ
นะครับ
อย่างรุ่นนี้ของหลวงปู่ศรีนี่ปีอะไรฮะ
สองห้าหนึ่งหนึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกท่านจริงๆท่านทำพรมมาก่อนพี่ทำพรมทำตะกรุดอะไรมาก่อน
อ๋อครับนึกออกแล้ว
นะครับ สองห้าหนึ่งหนึ่งเป็นศิษย์ผู้พี่เป็น
โอเค
ต่อไปครับพี่
รุ่นแรก
โอเค
อันนี้เหรียญ ฆราวาสอันดับหนึ่งของเมืองไทย
โอ้ อัน อันนี้สิที่อยากได้
ฆราวาส
อาจารย์เฮง
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกันเช่นกันครับ
อ๋อที่บอกใช่ไหมอาจารย์เฮง
อาจารย์เฮง
อาจารย์เฮงไพวันพี่
เรียกเรียกเหรียญนี้ว่า
รัศมีพรหมครับ
รัศมีพรหม
รัศมีพรหมข้างหลังจะมียันหลายแบบ
หรือว่าพรมพรมข้าวหลามตัด
ใช่เรียกชาวบ้านเรียกข้าวหลามตัดง่ายๆอาจารย์เฮง
อืม ตั้งกี่เหรียญฮะอันนี้อาจารย์
ฮะ
พวกนี้น่าจะเป็นหลักร้อยพี่ไม่ได้ทำวาระเดียวพี่อาจจะทำอ่าครั้งนี้ห้าสิบเหรียญ
เอาเหรอ หลายหลาย อืมหลามตัดเนี่ย
นะครับ ครับ
ของอาจารย์เฮงหมดเลยไหมครับ
ใช่ครับชุดนี้ของคืออาจารย์เฮงทำร่วมกับหลวงปู่ศรีพี่อาจารย์อาจารย์เฮงเป็นศิษย์ผู้พี่
ร่วมกัน ปลุกเสกร่วมกัน
มาดูแบบนี้บ้างนี่อะไรฮะเนี่ยพี่
นะฮะอ่ะ
เบี้ยครับเบี้ยครับคุณชนะต้องอธิบายครับเบี้ยแก้ครับ
อธิบายหน่อยธนะอธิบายหน่อย
เบี้ยแก้เนี่ยเป็นเครื่องรางที่ใช้ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยนะครับแต่จริงๆเบี้ยแก้หลวงปู่ดู่เนี่ยมีคณะศิษย์ที่จัดสร้าง
อืม
น่าจะเป็นเท่าที่ผมทราบนะครับสองสองท่านก็คือคุณสำเภา
คือใครครับ
ฮะ
ครับ
กับคุณประสงค์
ครับ
อ่าผมอาจจะจำนามสกุลไม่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 
เป็นลูกศิษย์
ไม่เป็นไร
ถูกต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ลูกศิษย์หลวงปู่
ครับ
อ่าใครเป็นลูกศิษย์
ทำมาถวายและให้ท่านเสกท่านอธิษฐานจิตท่านจารด้านหลังครับ
อ๋อ
ลักษณะนี้จะเป็นคุณสำเภาสร้างจะจานเป็นยันตุ๊กตาด้านหลังเป็นองค์พระ
ยันองค์พระนะครับแต่ชาวบ้านก็เรียกกันตุ๊กตา
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น
ทำเยอะไหมฮะ
น้อยมากพี่น่าจะหลักสิบครับหลัก
น้อยมากครับน้อยมาก
อืม
หลัก
เห
โอ้โ
สิบครับ
รอ
ห
น้อยเพราะทำมาส่วนตัวและถวายท่านและก็แจกจ่ายกันใน
ครับ
ราคา
กลุ่ม
ราคา
น่าจะอยู่เป็นแสนนะพี่
ค่าจะเช่า เอาเป็นแสนด้วยนะฮะ
แสนถึงสองแสนด้วย
เบี้ย เบี้ยแก้นี่ไว้ไว้เพื่ออะไรครับ
ปกปกป้องคุ้มครองไงพี่โย
โดนของ
พุทธคุณ
อ่าสิ่งจากร้ายกลายเป็นดีเงี้ยพี่
โดนอะไร
อืม
กลับมาเบี้ยแก้
อืมเบี้ยแก้แก้ทุกอย่าง
แก้คุณไสย
คุณอ่าคุณพิเศษคุณพิเศษของเบี้ยแก้
เบี้ยแก้เบี้ยแก้
ก็เป็นของที่เขาบอกว่าไม่ต้องปลุกเสกยังศักดิ์สิทธิ์เลย ของทนสิทธิ์
เบี้ยแก้นะ
เบียแก้
เบี้ยแก้นะครับพี่
อืมอืมอืม
ใช่
ครับผม
โอ้แล้ว
เนื้อสวย
แต่นี่เดิมมีนี่หลวงปู่จานเข้าไป
ครับครับ
ใช่ครับ
อีก ไปกันใหญ่
นะครับ
นะครับเหมาะกับพี่แท่งเหมือนกันน่าจะโดนของ
เหมาะอีกแล้ว เต็มคออยู่แล้วเนี่ย
พี่เหมาะทุกองค์เลยพี่
เหงื่อ เหงื่อ
ที่บ้านหิ้งพอไหมเนี่ย
เหมาะทุกองค์พี่
เหนื่อยแน่
อันนี้เป็น
นะฮะเหนื่อยแน่เพราะว่าศรัทธามาก
นี่สินี่คือ
อู้นี่
แบบของพี่แท่งเลย
เรื่องลือเรื่องลือระบือไกลพระเหนือพรหม
พระพรหม พระเหนือพรหมองค์นี้โลหะ
คุณธนะเชิญครับ
นี่เป็นเป็น
อัน
นี่โลหะใช่ไหมฮะ
โลหะ
นี้เป็นเป็น
อันนี้เป็นพิมพ์สองหน้าพี่
สองหน้าสี่สิบองค์
สี่สิบองค์พี่ตรงนี้
สี่สิบองค์
คือเป็นของสุดยอดหายากอีก
พี่ธนาครับอยากขอความรู้นิดนึงว่าเพราะอะไรถึงเรียกพระเหนือพรหม
อีกรุ่น ครับครับ
และเห็นบอกว่าเมื่อกี้หลวงพี่บอกว่าไม่ให้ที่อื่นสร้างเลยนะต้องหลวงปู่สร้างเท่านั้น
อย่าง อย่างคติเรื่องพระเหนือพรหมเนี่ยมาจาก
ครับ
พุทธประวัติดีกว่ามาจากคาถาบทคาถาที่ที่พาหุงนะครับที่เราเรียกกันติดปากว่าพาหุงก็เป็นบทที่ว่าพระพุทธเจ้าโปรดท้าวพกาพรหมคือมีการลองมีการทดสอบกัน
บทพระหุงครับ
อ๋อ
ทดสอบฤทธิ์ลองฤทธิ์กันครับ
โอเคโอเคอืม
อืม
พระพุทธเจ้าท่านก็ไปซ่อนบนมวยผม
ระหว่างพระพรหมกับพระพุทธเจ้าครับ
อ๋อโอเค
แต่พรหมเนี่ยตามหาไปทั่ว
สามโลกธาตุ
จักรวาลเลยก็หาพระพุทธเจ้าไม่เจอแต่ว่า มาจริงๆพระพุทธเจ้าซ่อนอยู่ที่มวยผมนั่นเอง
มาซ่อนอยู่ที่มวยผม อ่าโอเค
แต่เวลาพรหมเนี่ยหายตัวไปพระพุทธเจ้าหาเจอ
ก็เลยเป็นต้นกำเนิด
เจอ
หมด
หา
หมด
ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน
เจอครับ อยู่ในเม็ดทรายก็
ใช่
แต่พอมาถึงให้พรหมเท้าพรหมเนี่ยหาพระพุทธเจ้า
เจอครับ หาไม่เจอ
หาท่านไม่เจอ
ก็เลย
ท่านอยู่บนมวยผม
ก็เลยเป็นที่มา
ใช่
ก็เลยเป็นปางนี้ออกมาครับ
ของพระเหนือพรหมนะฮะพระพุทธเจ้าเหนือพรหมนั่นเองต้อง
อื ม
พี่
ถามอีกแหละว่าเรื่องเขาถ้าเขาตามหากันเนี่ยราคาประมาณ
หลักแสนพี่
แสนนะฮะ
ครับหลักแสน
ก็แล้วแต่สภาพ
ครับแต่ส่วนมากจะสวยเพราะมันห้อยห้อยห้อยเปลือยๆไม่ได้
เรียกว่า ครับ
แหวนเป็นหนึ่งหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อ
แหวนที่แพงที่สุดในประเทศไทยครับแหวนพระ
แหวนที่แพงที่สุดครับแล้วก็หายากที่สุดอย่างรุ่นนี้เป็นปีสองห้าหนึ่งเก้าเป็นรุ่นแรกเลยสร้างแค่สองร้อยสิบหก
สองร้อยสิบหกวงครับเนื้อ
สองร้อยสิบหกเป็นเนื้อ
อืม
เงินนะ
เงิน
น้อยมาก
แพงยังไงเท่าไหร่
ประมาณสัก
อันนี้โอ้อันนี้น่าจะหกห้าถึงหกแสนบาท
โอ้โหนี่ของหลวงปู่นี่
โดยเฉพาะถ้าสภาพสวยแบบนี้นะครับ
ก็ตอนนี้ก็คือ
ราคาไม่มีช่วงเลย
แหวนอันดับหนึ่งของเมืองไทยพรมอันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่ที่นี่ครับ
วัดสแกม
แล้วแหวนเนี่ย ทำใจลำบากนะถ้าจะเอามาใช้พอออกมาใช้ก็จะมีความเสียหายเนาะ
ใช่พี่ราคาก็
มี
แล้วถ้าจะเอามา
จะลดลง
เหงื่อจับนู่นจับนี่ถลอก
เลี่ยมห้อยคอก็ เก็บอย่างเดียวฮะแหวนแหวนนี่เก็บอย่างเดียว
คือคนคนที่มีต้นทุนเดิมเช่าราคาวัดพี่ยังน่าโอเคยังน่าใช้เพราะถูกคือสองร้อยบาท
ลง เหมือนลงยาด้วยนะ
อืม
สามร้อยบาทยังน่าใช้
ครับ
มีเคลือบ
แต่ปัจจุบันราคาแพงมาก
ฮะ
ท่านจารย์ท่านจารย์
ลงเหมือนเหมือนลงถมดำๆพี่
ท่านจารย์ด้วย
อือหือ
เหมือนและด้านในใต้ท้องลงจาน
มีอะไร ที่อยากจะเป็นความรู้ให้กับพวกเราอีกไหมครับ
ครับ
มีรูปที่ที่อยากให้ชมกันก็จะมีนิวัฒน์พระนคร
องค์ไหน
เสด็จนิวัฒน์ทำตอนในหลวง
นี่เหรอฮะ
นิวัฒน์พระนครสององค์นี้กับเขียนพรมแดงครับ
นี่ครับ ทำตอนในหลวงพระราชินีเสด็จกลับจากเยือนยุโรปครับ
ทำไมถึงได้สร้างวาระนั้นที่
คือตอนนั้น
ครับ
ข่าวก็ประกาศทางวิทยุใช่ไหมครับว่าในหลวงเราถึงเมืองนี้แล้วพระราชินีเราถึงเมืองนี้แล้วใช่ไหมหลวงทบซึ่งเป็นเจ้าวาดในยุคนั้นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดู่นะครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าอาอาจจะเรียกหลวงลุงหรือหลวงอาหลวงอาครับเรามาสร้างพระเป็นที่ระลึกสำหรับในหลวงพระราชินีเสด็จกลับบ้านเราหมายถึงว่าเสด็จกลับเมืองไทย
ครับ เออ ครับ
ก็เลยเรียกกันในหมู่ลูกศิษย์เรียกกันว่ารุ่นเสด็จนิวัตพี่คือเสด็จนิวัตพระนครทำเมื่อปีศูนย์สี่
อืม ครับ
เนื้อหามวลสารชุดนี้จะแตกต่างจากชุดอื่นโดยสิ้นเชิง
ต่างยังไงครับ
หนึ่งมวลสารที่ดีที่สุดเหมือนอะไรที่ดีที่สุดครับเอามาใส่รุ่นนี้
โอ้โห
แล้วหลวงปู่ก็บอกว่าหลวงพ่อบอกว่ารุ่นนี้หลวงปู่บอกว่าเมตตาสูงมากทำเป็นที่ระลึกของในหลวงกับพระราชินีครับแล้วมวลสารที่ใส่คือดีที่สุดที่มีอยู่รวบรวมมาใส่ของดีทั้งหมดนะครับเอามาใส่
โอ้โห ครับ ปีศูนย์สี่นะฮะ เห็นอีกสององค์เอาให้หมดเลยฮะ
อ่า
อ่ะ
นี่ฮะ
เสียนพรมแดง
นี่นะฮะ
อ่
ครับ
เสียนพรมแดงพี่
า
เสียนพรมแดง
ราคาตอนนี้ก็เอาเป็นว่าหลักแสนดีกว่า
ผมว่าหลักหลายหลักแสนใช่แล้ว
อ่ะโอเค
เอาเป็นหลัก
ก็
องค์นี้พิเศษยังไง
แสนดีกว่า
ไหนไหนเหรียญทองแดง
พี่ธนะ
ปกติ
เสียนพรมแดงพี่
อ๋อเสียงพรมแดง
ปกติเสียนพรมก็จะมีเป็นเนื้อโซนอมเขียวมีเป็นเนื้อเทแบบจะออกโซนเนื้อปูนแต่ว่า
อ่ะไปฟังเลยพี่
ครับ
เสียนพรมแดงเนี่ยจะมีเพียงไม่กี่องค์ที่จากเนื้อหามวลสารเนี่ย
หายากไหม
ใส่สีแดงอะไรเงี้ยพี่
ทำให้ พรมออกมาเป็นสีแดง
ใส่ปูนกินหมากเราเงี้ยครับ
โอ
นี่ก็หายากหายาก
สมัย ส้มัยก่อนอ่าใช้ปูนกินหมากทำ
หายากมาก
ก็เลยออกมาแดง
อ่าเหมือนทดลองครับพี่ออกสีแดงมีไม่เยอะครับสีแดง
ครับ
เคยได้ยินว่ามีหลักหน่วยอ่าหลักหน่วยแต่ก็เท่าเท่าที่เห็นผ่านตากันมาเนี่ย
ก็เลยเป็น มีไม่กี่องค์ครับ
นับองค์ได้เลยครับ
พี่ข้างหลังไม่มีอะไรเลยครับพี่
เอา
อ๋อไม่ใช่เป็นตลับ
เอาพี่
กรอบ
พี่
ตลับพี่ตลับครับเป็นตลับครับ
อ๋อ เราก็ส่องหาตั้งนานไอ้หลวงพ่อจานตรงไหน
ไม่มีอะไรพี่
เป็นตลับพี่
อ่าเป็นตลับครับ
เอาให้หมดเลยนะ
อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่ดู่พี่
เอ้า
น้ำมันชันน้ำมันยางทำปีเก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าสองครับ
โอ้โหสองสี่เก้าสอง
อันนี้เหมือนกับไม่ได้ใช้บล็อกป่ะครับ
ใช่อันนี้กดในบล็อกกันพี่แต่ว่าบล็อกที่แถถอดออกมามันจะไม่มีหน้ามีตา
อ๋อมี ยังไม่เนียน
ยังคือทำยุคแรกเป็นทำกันเองไงพี่
โอ้
เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่ดู่ครับ
ที่ทำ
กดเอามือกดกัน
แจกกับ
ไม่สอง
แล้วแล้วแล้วทำแจกพวกประชาชน
ใช่ครับก็แจกครับ
ศิษยานุศิษย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สองสี่เก้านี่ถึงเจ็ดสิบปีเลยนะ
ใช้ชันยาเรือพี่เป็นตัวหลักครับ
สองสี่เก้า
ฮะ
แล้วก็ผสมกับมวลสารต่างๆแล้วก็น้ำมันยางเป็นตัวประสานพี่
ครับ
เก้า
ตอนนั้นคือแถวนี้ใช้เรือเยอะ
อืม
ความสำคัญคือการนี่แหละ
นี่
บริกรรมคาถาหรือว่านั่นแหละ
ครับ
นะส่งจิต
เข้าไป
แล้วปู่ดูเนี่ยพอปลุกเสกรุ่นแรกไปแล้วนะผ่านมารุ่นหลังๆ
ดีพี่ของดีราคาถูก รุ่นแรกยังหลักพันต้น
ตอนเนี้ย
พอวิชาพุทธาคมอะไรแก่กล้าขึ้นมาเนี่ย
ๆหลังๆพันต้น
มีใช่ไหม
ในวัดไม่น่ามี
เอาจิตกลับ
ของบอล
ในวัดมีเป็นบางรุ่นครับ
ไปปลุกเสกรุ่นแรกๆอีกนะ
ใช่พี่
กลับไปเพิ่ม
คือขอขอ
พุทธาคมในรุ่นแรกๆอีกนะเรื่อง
ครับผม
แล้วพอหลังๆมีลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมพอมีฝีมือก็ให้ช่วยทำบล็อกให้
ฌานสมาธิ ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะครับนะฮะก็เลยมีมีการพัฒนาเรื่องบล็อกเรื่องลวดลาย
แล้วพวกเหรียญพวกอะไรพวก
ความ
อืม
นี้ก็จะสวยขึ้นอย่างเงี้ยครับ
สวยงามมากขึ้นและสามารถเนี่ยปั๊มพิมพ์ได้มีจำนวนมากขึ้น
อ่าแต่ก่อนเราจะเป็นงาน
ครับ
แต่ก่อนท่านก็คงนั่งทำเองใน
handmade เนี่ย
กุฏิ
hand handmade หมดแล้วครับ
เป็นความตั้งใจความเพียรพยายามให้ลูกหลานเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆนะ
ธรรมดานะครับ สิทธิ์
ถึงบอกว่าพุทธคุณหลวงปู่ดู่ถึงได้แข็งแรง
ถูกครับผม จนถึงทุกวันนี้นะจนถึงทุกวันนี้
นะฮะแล้วก็ เข้มแข็งมาก
ศิษยานุศิษย์ครับ
ร้านปิดยัง
ร้านถ้าพี่ไปก็ปิดเลยครับ
โอ้โหนึกว่าถ้าพี่ไปจะเปิดให้
อ๋อครับพี่
อยาก
ทำไมอ่ะ
ยินดีครับยินดี
ไปดูอยากไปดู
กลัว
ครับ
ที่วัด
กลัวพี่แท่งเหมาหมดเหรอ
ไม่พี่
พูดยังไงถ้าพี่ไปก็ปิด
ของเมื่อกี้เอาไปยังไม่ให้
<laughs> กลัวกลัวไปขโมยพระ
ติดต่อสองท่านนี้ได้ที่ไหน
อ่านี่ฮะ
เออ
ครับผม
คนแรก
ผมอยู่หน้าวัดสแกครับ
อยู่นี่เลย
มีอะไรไหมล่ะเว็บทรงเว็บไซต์จะได้เข้าไป
เว็บไซต์แล้วพี่
เข้าไปดู
คุย
อ่าหลวงปู่ดู
ที่ไหน
Facebook
หลวงปู่ดู Channel ครับเข้าไปดูได้ครับ
อืม
มีมีรายละเอียดติดต่อได้
ได้ครับพิมพ์คำว่าหลวงปู่ดู
นะฮะ
Channel เลยครับ
ขึ้นเลย
อ่า
ครับอย่างคุณธนานี่ก็ซอยสายลมครับ
แล้วของพี่ธนาก็เหมือนกัน
พหลโยธินซอยแปดครับ
โอ้ประจำที่นั่นเลยครับพา
อ๋ออยู่กรุงเทพนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โยแล้วก็พี่ธนามากเลยนะฮะ
ครับผม ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
โอ้ให้ความรู้เรา
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ